คุณวันศุกร์คะมิถุนายน 2566 นี้จะเกิดอะไรขึ้นกับคุณคะ อันนี้ก็พริบตาเพราะอะไรรู้ไหมคะ ดิฉันดันเอานิ้วที่ ไปหยิบ พริกป่นแล้วมาขยี้ตา <laughs> ช่วยด้วย วันศุกร์ รายละเอียดเกี่ยวกับดิฉันเนี่ยจะมีอยู่ใน description นะคะแล้วก็ ดิฉันดูคัมภีร์มหาสัตตเลขด้วยคัมภีร์มหาสัตตเลขเนี่ยฉันจะแปะลิงก์เอาไว้เพื่อให้คุณเข้าไปชมว่ามันคืออะไรบ้างและคัมภีร์ มหาสัตตเลขเนี่ยดิฉันแบบแนะนำมากๆเพราะว่ามันจะดูพื้นดวงแล้วก็จะดูชีวิตคุณได้ทั้งชีวิตเลยแล้วก็ มันจะแก้ข้อสงสัยบางอย่างเกี่ยวกับตัวคุณว่าเอ๊ะทำไมชีวิตฉันเจอแบบนี้ตลอดเลยอะ ทำไม ฉันทำงานแล้วทำงานไม่ยืดเลยอะไม่เกินปีฉันต้องเปลี่ยนที่เพราะอะไรอะ มันอยู่ในดวงหมดเลยอะ แต่ว่า อีเดียเนี่ยจะ ช่วยคุณคิด แล้วก็ช่วยคุณ วางแผนว่าคุณจะมีความสุขยังไงกับดวงชะตาแบบนี้นะฮะแล้วคุณก็จะเข้าใจตัวเอง ซึ่งการเข้าใจตัวเองเนี่ยมันดีมากเพราะว่าเราจะได้วางแผนชีวิตได้อย่างถูกต้องแล้วเราก็จะชนะดวงได้ไปส่วนหนึ่ง มันชนะไม่หมดหรอกเพราะบางอย่างมันเกิดขึ้น ยังไงมันก็ต้องเกิด แต่บางอย่างเราสามารถที่จะซิกแซกได้ มันสามารถซิกแซกได้รอได้หรือรีบไปให้เร็วเลยฝ่าไฟแดงนี้ไปก่อนเลยเพราะว่าถ้ารอแล้วเนี่ยมันจะรอนานอะไรประมาณเนี้ย อันเนี้ยคือคัมภีร์มหาสัตตเลขซึ่งดิฉันเนี่ย ท่านใดเอ๋ย ที่ ฉันทายคุณวันศุกร์ใช่ไหมคะฉันขีดก่อนนะ คุณศุกร์บ้านใครน้ำรั่วน้ำอะไรรีบซ่อมเนาะ อาจจะมีข่าวที่ กระตุกขวัญหรือว่า ข่าวที่ทำให้ตกใจ แต่ว่าไม่เป็นไรเพราะมี The World ขึ้นมาประกบนั่นหมายถึงว่าบางสิ่งบางอย่างมัน เกิดขึ้นกระทันหันแหละแต่ว่า มันก็ได้จบลงไป แล้วก็เกิดสิ่งใหม่ขึ้นมา มีไพ่ Ace of Wands ขึ้นมาเป็นการเริ่มต้นใหม่นะคะและเป็นการเริ่มต้นใหม่ที่ดีด้วย เพราะฉะนั้นการ ได้รับข่าวบางอย่างที่เราอาจจะคาดไม่ถึงอาจจะไม่ใช่เรื่องที่ ไม่ดีเสมอไปอาจจะเป็นเรื่องดีก็ได้เพราะบางอย่างเนี่ยสถานการณ์ตัดสินใจแทนเรา The World ขึ้นเนี่ยแสดงว่าคุณเป็นคนที่มีบุญนะแล้วก็ Ace of Wands ขึ้นก็ เหมาะมากสำหรับการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆทั้งการเรียนและการงาน และสิ่งที่อยากจะทำใหม่ๆขึ้นมาอย่างเงี้ยฮะ เชิญทำได้เลยนะฮะ Princess of Swords เพราะยังไงคุณก็ต้องสู้อยู่แล้วครับ คุณเป็นคนตรงไปตรงมาแล้วก็ สู้อ่ะ ยืนหยัดในความเป็นตัวเอง คุณกำลังก่อร่างสร้างตัวและทำงานต่อไปอย่างขมีขมัน มันก็เท่ากับ โยงกับสิ่งที่ฉันพูดตะกี้นี้คือไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นคุณต้อง ดำเนินชีวิตต่อไปแล้วก็คุณก็ทำมันต่อไปเพราะว่า มันอาจจะเป็น คุณอาจจะมีสถานการณ์บางอย่างที่มาเปลี่ยนคุณโดยที่คุณไม่ได้ตั้งใจที่จะเปลี่ยนแต่ตอนแรกคุณคิดว่ามันไม่ดีแต่ว่าในที่สุดมันก็ดีอะไรอย่างตอนนี้ก็ได้นะคะ Queen of Cups แล้วในที่สุดก็จะมานำมาซึ่งความสุข ให้กับคุณอยู่ดีคุณเป็นคน ใจเด็ดแต่ก็เป็นคนใจดี เป็นคนแบบใจอ่อนไหว แต่ก็เป็นนักสู้ เพราะฉะนั้นดิฉันก็เชื่อว่าคุณก็จะพบแต่สิ่งดีๆในการตัดสินใจที่จะเริ่มต้นหรือทำอะไรก็ตามที่ฉันทายไปแล้วเมื่อสักครู่นี้ขอให้คุณวันศุกร์มีแต่ความสุข สวัสดีมีชัยทำการใดขอให้สมสงจงโชคดีทุกประการนะคะคุณวันศุกร์สวัสดีค่ะ